ถ้าป้งกำเดียวเปิ้นเอาไปไว้อันดับสุดท้ายนะนึกว่าตกไปเลย
อ่ะ
ดีรีกับจ้างเลย
ตกอันดับไปเลย
แล้วไอ้กองนี่นะไอ้กองกับชานี่ทีมอื่นเขาก็ดีเหมือนกันนะแต่กองเนี่ย
ต้องคุมให้ได้
ป้องแล้วไปเลยเรียบร้อย ตกไปเลย มันจะมานะ ถ้ากองมันดีอย่างโหละเขาจะมาคัดเรื่อง กองกับฉาบ มากองก่อนมาก่อนพอกองดีละก็ไปจะไปดูฉาบละ ดูฉาบหล่อละฉาบหล่อนี่สุดท้ายเลย ถ้าหนักจังหวะนี่กองก่อนนะ กองแล้วก็มากอง
พูดหนึ่ง
แล้วถ้าคะแนนมันติดถ้าคะแนนมันใกล้กับเซฟเดี๋ยวมาดูฉาบนี้ฉาบนี้ฉาบหล่อสุดท้ายเลย แต่กองเนี่ยอันแรกเลยป้องเรียบร้อยไปเลย
มองไม่
นะเป็นไรจังหวะก่อนนะ
กูได้
ดูที่กองเข้าเนี่ยก็เดี๋ยวดูกองก่อนเลยกองก่อน ฉาบหล่อนี่ทีหลังมองถ้ามันมองเข้าแล้ว
ตอนขึ้นนี่เราจะได้กอง
ถ้ามันเข้าถ้ามันเรียบร้อยถ้ามันเรียบร้อยเสร็จละ ฉาบหล่อเนี่ยมา กันน้อยเดียวอะ เอามาเบียดกันเอาใจเบียดเอามาเบียดกันได้
เต็มที่สู้
สำคัญเนี่ยกองก่อนกองกับกองเนี่ยจังหวะเนี่ยมันแข่งคนแข่งกองสะบัดใจเรา จังหวะเนี่ยเป็นลา เข้า ถ้ามันม่วนกับกอง
มีข่าวดีจะบอก เปลี่ยนสีเหลืองทั้งหมดเลย
ๆเพราะว่า ใส่ได้แล้วใช่ไหมครูแดงบอกแล้วใช่ไหมคะโอเค
แดงเขาถามว่าตัวใหญ่จะมาเยอะเจ้าแต่
เบสเอาสีม่วง
ก็มี
เบสเอาสีม่วงเบสเอาสีม่วงอะ
อยู่ เพราะพี่หนึ่งดู
เบสเอาสีม่วง
พี่หนึ่งจัดแล้วไงว่า
ไม่เอาสีม่วงอ่ะ
พี่หนึ่งจัดแล้วได้
จะเอาสีม่วงคนเดียวอะ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ชับรอสีม่วงไงอะ
เรื่องก็เรื่อง
ออกก่อนเบสไป
กองสีฟ้า
เห็นไหมทุกคนฟังจากที่พ่อครูว่าแล้วก็คือหนึ่งเป็น step เนาะ ทุกคนเป็นองค์ประกอบสำคัญหมดนะคะความกลมกลืนสุดท้ายความกลมกลืนของจังหวะมันก็เป็นคะแนนสูงเหมือนกันนะคะอ่ะใครจะล่อให้ครูกอล์ฟดูก่อนลูกเอาคู่ไหนก่อน เอาฉาบคล้องก่อนแล้วกันนะ ฉาบคล้องก่อนไหม
ไปกองขึ้นเลย
เดี๋ยวให้ครูกอล์ฟปรับลายให้นะคะอีกทีหนึ่ง แล้วฟังคุณครูนะคะเวลาครูกอล์ฟพูดน้องก็คือฟังแล้วก็ปรับตาม
แต่มีข้อแม้ใครจะมาเอาผ้าต้องมาขอคนหนึ่งก่อนห้ามดูตัวพักการเพราะว่าจะรู้ไซส์ของคนไหนไหมโอเค
ถ้าผมที่นะฟังจาก ตามแบบซ่า ซ่าเสียง ซ่าเสียงของ ซ่าแล้วก็ ต้องขึ้น ม้วนมองเราไปมอง จากมันดังมอง ตีเลย เสียงซ่าหายนะ ถ้าทีมแพ้ฉากใหญ่ห้ามหายนะแต่ต้องซ่า
เสียงต้องมีตลอดเพราะว่าเป็นจังหวะดัง เสียงดังดังได้เลยแต่ก็ดังแบบ ไพเราะ
ตัวเนี่ยตัวคุมวง
ฉาบสำคัญนะคะ
ตัวคุมวงมาเลย
ต่อไป
กองจะไว้กองจะไว้จ้าที่ฉาบ ทำได้เก่ง คือที่ฉาบ
ฟังละสาม
หน้าวงนะ
ก็ โน้นี่ฟังละสามหรือเปล่า
วยไปนี่เพลงเสียนะแต่ว่าเสียนะเพลงเสียความรู้เลยนะมัน
มาเล่นใหม่
กองมันอย่างว่านะมันมั่วแล้วนะ โดนตัดคะแนนนะบวยแล้วไปโดนตัดคะแนนนะ
เล่นใหม่
มันจะเป็นวยที่เป็นจังหวะเออ
เนี่ยโดนตัดคะแนนนะ ตัดคะแนน ฟังรู้หลัง
เออใช่
ลงมา ลงมาลงมา ลงมา
ไม่ได้
ถ้าไปซ้อมไม้กลองนะห้ามพอนะห้ามพอไม้กลองนะ
แช่
ซ้อม
แช่
แช่
เวลาตีดูนะดูกลองดูฟังเสียงฉาบกับกลอง
ฟังถึงแช่เออแช่
เราต้องไปดู ไม้กลองมันจะหลง
มา
ไม้กลองหลงมันจะมอง
ฟังฉาบอย่างเดียวนะคะ ขอแช่มงแช่มงฟังแช่มงแต่ถ้าเรามงเองอะจังหวะมันจะไม่เสมอ ให้ฟังจังหวะกลองเออจังหวะฉาบถ้าทุกคนฟังฉาบจังหวะมันจะเสมอใช่ปะแต่ถ้าบางคนฟังกลองฟังฉาบมันมาแล้วมองแม่งมาแล้ว
มองไหนมองไหน
ติดสามอัน
โอ้มาแล้วเด็กที่ไปเสือ15 เมตรอ่ะ
ทำไม
นั่งตัวกันชอบอ่ะ15 เมตร
อะไรเหรอ
เสื้อเหลืองครับ ไปดูเสื้อเหลืองครับ15 เมตรนั่งตัวกันชอบ
อ่ะ
สีเหลือง
ไปจับเลิก
ทำไมจับปรับทัศนคติอ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวฉาบรอบใช่ไหมคะ
ไปนั่งให้ฉาบรอเลย
อ่ะฉาบ
เอาเพลงใหม่เจสซี่ก่อน
ชื่อ
อ่ะฉาบ
ที่เขียว
อ่ะพร้อมฉาบมา
เออมาซ่อมกัน
ฉาบล่อมา
ไหน ก็เข้าใจกับผม
ได้ได้ได้
น้องดูเพื่อนด้วยลูก ซ้อมไปเออซ้อมคล้องไปลูก อ่ะฟังฉาบคล้อง
บอกน้อย
แช่ แช่
เสียงมัน
แช่ แช่
เวลา
แช่ แช่ แช่
เยอะ มันแจ๊บอยู่เลยมันลงมา เวลาเศร้าต้องไปเศร้าเลยมาต้องเศร้าเลย
แช่ลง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 
ของมูไปแก้โดน
แม่ลง ลง ลง ลง
โดนมือนะ
โอ้ยมาแล้ว
เอามือ
มงแช่ลงแช่ลง
แค่ไม่โมงไม่ต้องไปแค่ อยู่นั่ง มีเด็กน้อง ยาวอย่าง นะฮะ ไอ้ไง เออไอ้เกมอ่ะ ไอ้นี่ก็
เฮ้ยนี่มาแล้ว
อ๋อ มานี่มันเนี่ย มา ยืน
ไม่ได้ค่ะก็เนี่ย
ลงลงลง
ตอนนี้เงียบ ไม่ต้องไปฟังนี่ ลงแล้ว